หลบไป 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 หลบ
เอ็มพี่ซื้อไข่
หลบหลบออกไป
ทำหน้าไม่ได้
หลบ หลบไป หลบไป หลบ หลบก่อน หลบไป
จำเราไม่ได้ได้ไงวะ ผ่านไปสองสามรอบ เอ็ม
บอกให้หลบ
เอ็มพี่ซื้อไข่มาฝากเอ็มพี่มีเนงเฮ้ย เฮ้ยจอดก่อน
เบรกแล้วมันเบรกไม่ได้ มันเบรกไม่ได้ หลบไป หลบ
เอ็มเอ็ม
หลบไป
เอ็ม
หลบไป
อ้า เอ็มเอ็มเอ็มจำพี่ไม่ได้เหรอพี่มินไงเนี่ย
จำได้แต่มันเบรกไม่อยู่
เอ็มเป็นไรเปล่าวะ
เอ็มไม่เป็นไร ห่วงไข่ตัวเองก่อนเถอะ
ไข่พี่เป็นอะไร
ไม่ใช่อย่างนั้น
เอา
ไข่ไก่ต่างหากเล่า
อุ้ย นึกว่าไข่ตัวเอง แตกหมดเลยอะเอ็ม
อยากฟังซ้ำคำที่เธอบอกฉัน คืนนั้นจำได้ไหม กระซิบ ที่หูกระเทือนถึงใจ ยังจำไว้เรื่อยมา อยากฟังซ้ำคำที่เธอบอกรัก รักฉันมากนักหนา เสมือนชีวิตเสมือนดวงตา คำนี้น่ารักจัง เหมือนบทเพลงหวานซึ้งฟังครั้งหนึ่งไม่พอ อยากฟังซ้ำฟั งต่อสักหมื่นหมื่นครั้ง บอกอีกสักครั้งว่าเธอยังจดจำ จำถ้อยคำฝากฟัง กระซิบสิคะ จะเอียงหูฟัง ยังรักฉันหรือเปล่า เหมือนบทเพลงหวานซึ้งฟังครั้งหนึ่งไม่พอ อยากฟังซ้ำฟังต่อสักหมื่นหมื่นครั้ง บอกอีกสักครั้งว่าเธอยังจดจำ จำถ้อยคำฝากฟัง กระซิบสิคะ จะเอียงหูฟัง ยังรักฉันหรือเปล่า
ไม่กะก็จะอยู่ต่อไม่กะก็จะอยู่ต่อ
มันลุ้นจัด วันนี้